ผู้หญิงก็ไป ใหม่คนรู้จักเยอะเนี่ย เขียนสองคน เตรียมพระมาให้สององค์ เอาพระอาจารย์จนอาจารย์จะเดือด
ค่ะขอขอบคุณท่านผอ.สุภลักษณ์ผิวผ่องเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณสำรวมพงษ์หลักนะคะให้เกียรติขึ้นมามอบของที่ระลึกค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ไม่ขึ้นหรือว่าปรับยาให้ ปรับจนนิ่ง
ต้องมีเสียงคลึกครื้นนิดนึงนะคะ คู่ซีดูโอของท่านปลัดเราเองค่ะ
อยู่ด้วยกันมานานนะครับ
ท้องเลยมั้ง
ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณท่านสารวัตรไกรสอนและคุณภาวินีไกรสุนีนะครับ ที่ให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะครับ และเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ ผู้แขกผู้มีเกียรติและก็หน่วยงานกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับที่ได้ให้เกียรติมามอบของที่ระลึกขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับท่าน ขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านนายกทวีชัยวัยวุฒินายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบไพนะคะได้ขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวอวยพรและมอบของที่ระลึกแด่ท่านปลัดชากรบัวเสถียรของเราค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญ เจ้าพ่อ YouTube
ครับเรียนท่านธนพลจิตการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการ กลุ่มองค์กรต่างๆและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับวันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งแทนท่านปลัดชากรบัวเสถียรนะครับที่ แขกผู้มีเกียรติได้มากันอย่างมากมายล้นหลามในวันนี้ นะครับทั้ง พี่ๆเพื่อนปลัดน้องๆที่รักชอบพอกันกับท่านปลัดนะครับอันนี้ต้อง ดีใจแทนปลัดจริงๆนะครับที่ แขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานตรงนี้ นะครับในส่วนตัวของผมนะครับ น่าจะรู้จักท่านปลัดตั้งแต่อายุประมาณ 14-15 นะครับเพราะปลัดท่านเป็นทหารนะครับออกราชการ
โอ้ 45 ปี
มาที่ตำบลมะไผ่นะครับก็ มาอยู่ที่วัดมะไผ่แล้วก็ช่วงนั้นพ่อผมก็เป็นผู้นำด้วยเลยก็แกก็มาเที่ยวในบ้านผมนะครับ เลยท่านก็รู้จักกับผมเมื่อตอนผมน่าจะอายุ14-15 ตรงนี้นะครับ
แสดงมาชุดสปส
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวตำบลไทยทุกท่านที่ให้เกียรติท่านปลัดนะครับ
อยู่
เพราะท่านปลัดนะครับเป็นคนนิสัยอัธยาศัยดีมาก รู้จักเคารพคารวะท่านผู้นำทุกท่านนะครับแล้วก็รักเพื่อนรักฝูงนะครับ พี่น้อง ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับก็หาไม่ได้แล้วครับสำหรับปลัด ชากรบัวเสถียรนะครับที่อยู่มาภัย23 ปีนะครับตั้งแต่ ปี 40 นะครับแล้วก็ไม่เคยย้ายไปไหนนะครับ
อยู่ยาวเลย
ตอนนี้เกษียณนะครับ ก็ดีใจนะครับ
ปักหลัก ล็อกรอบเลย
สำหรับวันนี้ก็เป็นความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมีความรู้สึกสองอย่าง อย่างแรก รู้สึกดีใจนะครับที่ท่านปลัดนะครับ เข้ารับราชการนะครับจนเกษียณอายุนะครับ40 กว่าปี ก็จะหาตรงนี้ไม่ได้นะครับศูนย์ราชการที่แบบ อายุรับราชการอายุ40กว่า นะครับ เข้ารับราชการตรงนี้เพราะบางท่านก็อาจจะตายไปบ้างหรือ early ไปบ้างตรงนี้ก็ต้องถือยอมรับว่าสุดยอดในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนที่สองนะครับเสียดายนะครับเพราะท่านยังมีความสามารถในส่วนตรงนี้ นะครับเพิ่ง อายุ60นะครับดูท่านนะครับยังหนุ่มยังแน่นนะครับน่าจะรับราชการตรงนี้นะครับใจจริงอะผมขาดรองนายกไปคนหนึ่งจะเอาท่านเป็นรองนายกท่านบอกว่าจะไปเลี้ยงหลานนะครับตรงนี้ก็เสียดายในส่วนนี้เพราะท่านมีความรู้ความสามารถตรงนี้นะครับ สุดท้ายนี้ ก็ขอรัตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชหรือ หลวงพ่อเม้งอินทโชโตนะครับในส่วนของที่ชาวบ้านตำบลอภัยนับถือนะโปรดดลบันดาลให้ท่านปลัดชากรบัวเสถียรนะครับจงสุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญท่านนายกมอบของที่ระลึกค่ะ
พอเบ้งพอเบ้ง เราก็เจิม
ครับต้องขอขอบคุณท่านนายกทวีชัย ไวยวุฒินะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบไพเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกล่าวอวยพรและมอบของที่ระลึกนะครับ
พลกิจการนะคะหรือท่านนายกโจ้นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีค่ะได้ขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวอวยพรและมอบของที่ระลึกแก่พันจ่าเอกชากร บัวเสถียรท่านปลัดของเราค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ กราบเรียนท่านสจบุญเลิศปัสราพินนะครับ ท่านสจเบื้อ ท่านอดีตกำนันท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ช่วยสารวัตร ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบไพพร้อมด้วยคณะผู้บริหารตลอดจนท่านสมาชิก แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทางเจ้าภาพที่จัดงาน วันอำลาตำแหน่งหรือวันเกษียณของท่านปลัด นะครับที่ได้ให้เกียรติ
ไม่อร่อยเชื่อ
ผมขึ้นมา
ต้มยำเนี่ยนะ
พูดความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็กราบเรียนว่าจากดูจาก Presentation นะครับที่ท่านปลัด รับราชการทหาร แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ย้ายมาอยู่ในส่วนของภาคท้องถิ่น แล้วก็เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมาโดยตลอดแล้วก็ต่อเนื่องที่องค์การบริหารส่วนตำบลมาบไพ ก็เรียนตรงๆครับว่าคงไม่แปลกใจครับว่าวันนี้ทำไมท่าน
หายอ๋อ
นายกทวีชัยนะครับท่านได้ จัดงานเลี้ยง อำลาตำแหน่งให้นะครับเพราะว่าท่านอยู่มาไม่เคยย้ายไปไหน นะครับตั้งแต่มีองค์การบริหารส่วนตำบล เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจาก การที่ไม่ย้ายไปไหน สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการที่
ได้แล้วบ้างยิ้ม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 
ช่วยดูในเรื่องของระเบียบข้อกฎหมาย
ยิ้มดีๆ ยิ้มดีๆเออ
ที่จะ ปฏิบัติแล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการพัฒนา
ขาเลยไหมล่ะ
ของตำบลโดยภาพรวม เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับมันก็จะเป็นจุดแข็ง ที่ท่านปลัดคนหนึ่งนะครับปลัดท้องถิ่นคนหนึ่ง ที่มีโอกาส ที่จะก้าวหน้านะครับไปอยู่ในลำดับที่สูงขึ้นแต่ท่านก็ขอเลือก
ตลาดท้องถิ่น
นะครับที่จะอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลมาบไพ
มาแล้วข้าวมาแล้ว
ซึ่ง เป็นการที่อยู่แบบพอเพียง ผมได้นั่งอยู่กับอย่างน้อยท่านนายก3ท่านในปัจจุบันนะครับ ที่เคย มีผู้ใต้บังคับบัญชาที่ เป็นปลัดท่านนี้
หุงข้าวไปแล้วนะ
เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการดำรงตนการครองตนการครองคนนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ชีวิตราชการนั้นประสบความสำเร็จ
เออไม่ได้ละผม นะ
เพราะนั้นเหนือสิ่งอื่นใดแล้วนะครับ
ไม่ ผมไม่มักน้อยผมกินไม่ค่อยเยอะ
ท่าน
อ่ะเฉย
ได้มีขีดความสามารถของความเป็นข้าราชการท้องถิ่น
หมด นมบูดนมบูดอ่ะ นมบูดนมบูด
ผมพูดกับข้าราชการท้องถิ่นมาโดยตลอดแล้วก็ต่อเนื่องว่า
โอ้ยไฟแลบเว้ย
อยากจะเห็นข้าราชการ
แลบน่ากลัว
กินต้มอยู่พอดีเอาถุงมาใหม่
ท้องถิ่นนั้น เป็นบุคคลที่มีศักยภาพ
อืม ถุงหรือเปล่าถุงอ่ะ
สามารถเวลาเป็นตัวแทนของผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะไปขับเคลื่อน
ไปลอยเลยไหม
อาหารไม่ดีเลยเลขาผมว่าเราไปหาอาหารที่ปากจันกินกันดีกว่าไหม
หรือไปพูดในที่ประชุม ในส่วนของกรมการจังหวัดเพื่อที่จะให้ นำมาซึ่ง การปฏิบัติขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยภาพรวมนะครับเป็นไปอย่างสัมฤทธิ์ผลนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่ ทุกท่านได้ แสดงความยินดี นะครับหรือแสดงมุทิตาจิตวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับว่าองค์ความรู้ของคนที่รับราชการ
ฉาก
นะครับมีอายุราชการถึง41ปี นะครับหาได้
ยาวเนาะ 40 ปีนะเยอะนะ
ไม่ง่ายนะครับเพราะว่า
เป็นอายุ 19
วันนี้อย่างน้อยนอกจากองค์ความรู้แล้ว ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตในการชีวิตในการทำงานก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่ออนุชนรุ่นหลังที่จะคอยถ่ายทอดแล้วก็จะให้น้องๆที่รับราชการได้มีโอกาสได้เจริญรอยตามในเรื่องของ
เอ้โอ
การปฏิบัติตนการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน
นมา โอนมาไอ้สิทธิ นั่นมันได้กลับได้มาด้วยป่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรง
ได้มาครับ
ได้มาด้วยใช่ไหม
นี้
โอนเงินเดือนมาเลยไม่เขาโอนเงินเดือนเลยก็ไม่ต้อง
ก็ต้อง กราบขอชื่นชมนะครับท่านปลัดไว้ในโอกาส
โอน
อ๋อ
นี้เพราะฉะนั้นในวันอำลาเกษียณ
เริ่มใหม่ เยอะหลายโอน
เจอ2 วันติดครับเมื่อวานเจอนายตำรวจคนหนึ่งนะครับที่เป็นตำรวจชั้นประทวน นะครับวันนี้เจอข้าราชการทหารนะครับที่เป็นข้าราชการทหารมาก่อนนะครับจากวันที่ภาคเพียรสู่วันที่ภาคภูมินะครับก็เหมือนกันเมื่อคืนนะครับเพราะนั้นโอกาสนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากก็ขอให้ท่านปลัดหลังจากที่อำลาตำแหน่งก็ขอให้ท่านนั้นมีความสุขพร้อมครอบครัวอย่างน้อยประสบการณ์ที่ท่านได้ดำเนินในเรื่องของการรับราชการทั้งในส่วนของข้าราชการทหารนะครับแล้วก็เป็นข้าราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้นำความรู้แล้วก็ไปถ่ายทอดเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับให้กับน้องๆรุ่นหลังต่อไปเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ
ไอ้นี่อร่อย
ยินดี
กับท่านปลัดนะครับถึงแม้ว่า วันที่จะเกษียณนะครับบางคนที่เคยทำงานอยู่ในตำแหน่ง
อุทิศไปไหนอุทิศอ่ะ
นะครับ พรุ่งนี้นะครับตั้งแต่วันที่1ตุลาคมเป็นต้นไปเราอาจจะใจหายบ้างแต่ถึงอย่างไรนะครับที่ท่านปลัดได้
ไม่ต้องมา
ครองตนครองคนครองใจนะครับก็เชื่อมั่นว่าจะมีพละกำลังนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีความสุขนะครับก็ขอกราบเรียนอีกนิดนึง
เห็น สาวๆนะ
นะครับสมัยหน้านายกโจ้ลงต่อนะครับก็ขอฝากทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโอกาสนี้ก็กราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
อืม
เรียนเชิญท่านนายกได้มอบของที่ระลึก
นี่
ชัดเจน
ลงท้ายด้วยสวยงามมาก
เออ
เดี๋ยวเสียงแค่บอกว่าลงต่อ
ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติกล่าวคำอวยพรและมอบของที่ระลึกในครั้งนี้
ก็มีใครปล่อยข่าวเนี่ยไม่รู้
ค่ะและก็มาถึงค่ำคืนนี้แล้วท่านเห็นสมควรเล่าได้ตามที่ท่านสบายใจเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
หันไปมองโต๊ะหลังโต๊ะหลังก็ส่ายหัวงอแงงอแงงอแงส่งต่อส่งกับข้าวต่อ
ท่านนายกกาญจนพลกิจการนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี
ข้าวยังใส่อะ ข้าวยังใส่อะ
ท่านบุญเลิศปะวทินนะครับ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เขต3อำเภอขลุงที่เคารพ พี่น้องฝ่าย ท้องที่นะครับ ฝ่ายท้องถิ่นนะครับ ท่านผู้มีเกียรติ พี่น้องตำบลมาบไพที่รัก ทุกท่าน ที่มาร่วมงานในคืนนี้นะครับ สำหรับ
ท่านมีครอบครัวอยู่นี่ป่ะ
ยังเหลืออีก 3-4 วันผมก็จะไปนะครับ
คนที่อยู่นี่ป่ะ
ยังอยู่กับท่านอยู่
โอ้โหอยู่ได้นานเนาะ
นะครับ แต่หลังจากวันที่ 1แล้วนะครับ
ยาว
การเกษียณเป็นเรื่องปกติธรรมดาของการรับราชการ
รถมันแปลกๆเนาะ
นะครับ
รถนะแปลกเนาะ
ทุกท่าน นะครับข้าราชการก็ต้องมีวันเกษียณนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องถอดหัวโขนทิ้งไว้นะครับ
นี่แหละแปลกก็ต้องพิสูจน์
ก็มีคนอื่นมาใส่ต่อนะครับ การปฏิบัติหน้าที่ก็ยังคงมีต่อไปนะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณท่านนายก
กินเป็ดอย่างเดียวอร่อยอ่ะ
ทวีชัยไทยวุฒินะครับท่านนายก
ก็ดีกว่าเขาอ่ะ
คนปัจจุบันนะครับ
แต่มีหน้ากว่าเขาหน่อยนึงหน้า
ที่ได้กรุณานะครับ
ดีกว่าเขาหน่อย
จัดงาน ในวัน เกษียณอายุราชการให้กับผมในครั้งนี้ นะครับขอขอบคุณ
พี่น้องฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นโดยเฉพาะ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลชุดปัจจุบันทุกท่าน น้องๆพนักงานส่วนตำบลขององค์การบริหารส่วนตำบลมาบไผ่ ที่ร่วมแรงร่วมใจ
มาไผ่
ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
กินไอ้เยื่อไผ่อะ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติ
ลูกชิ้นไม่เอาอะเอาเยื่อไผ่เลย
แล้วก็ปลาบปลื้ม
อะไร
เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะ
อะไรกระเพาะปลา
พี่น้องหลายๆท่าน
เยื่อไผ่
ที่มาร่วมงานนะครับ
อ๋อเยื่อไผ่อะ
ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ที่มาบไผ่นี้นะครับ23 ปี
เยื่อไผ่
3 เดือนกว่าๆนะครับ
ทำไมพวกเราเรียกมาไผ่อะจริงๆมาไผ่นะ
ผมได้รับความร่วมมือจาก
เมื่อก่อนอะ จริงๆอะ
ผู้บริหาร
มาไผ่มาไผ่ไม่ถึงก็ต้นไผ่อะ
หลายๆท่านวันนี้ก็มีท่าน
มาไผ่ก็ดงไผ่อะแหละ
อดีตนายกบุญมีทองชัย
เป็นดงไผ่ใช่ไหมที่นะ
อดีตนายกวิโรจน์บุญมั่น
มาไผ่
นะครับ
แข็งเอาแข็งอยู่หน่อย
มาไผ่
ที่เคยทำงานร่วมกันมานะครับ พี่น้องฝ่าย ท้องที่ในอดีต จนถึงปัจจุบัน
มาแล้วไอ้นี่ลอยฟ้า
พี่น้องฝ่ายท้องถิ่น ตั้งแต่ชุด
เหล้ามาแล้วเหล้ามาแล้วแจกเหล้า
แรกๆจนมาถึงชุดปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ได้รับความเมตตา
แจกเหล้าป่ะ นึกว่าเหล้ามาแจก
เอานี้มาขายละ
จากพี่น้อง
เราแหลกแจกเรานี้ขายละ
ส่วนราชการ
ชี้โชว์ไง
กลุ่มองค์กร
ซอสเปรี้ยว
ต่างๆของตำบลเรานะครับ
กินหน่อย
ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีเสมอมานะครับ ผมคง ไม่มีอะไรมากที่จะกล่าวตอบแทนท่าน คงไม่สามารถที่จะเดินไปกล่าวขอบคุณท่านทุกคนนะครับก็ขอใช้เวทีนี้ ในการกล่าวคำอำลาต่อท่านทุกท่าน นะครับ ผมเองนะครับ หลังจากเกษียณแล้วก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ผมอยู่แค่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองแค่นี้เองนะครับ
โอ้คนปลวกแดง
แล้วก็ คงต้องมามาบไผ่บ่อยๆเพราะว่า มีนัดกับคุณหมอที่ปกเกล้า หมอให้มาเยี่ยมเยียนประมาณ2 เดือนครั้ง นะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนหมอแล้วก็เลยมาเยี่ยมพวกเรานะครับ โดยเฉพาะ แบบวันนี้ FC ผมหายไปหลายคน นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ผม จะไปเยี่ยมเยียนเกือบทุกบ้าน นะพอหลังๆเนี่ยสุขภาพไม่ดีก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนนะครับ
อ๋อสุขภาพแกไม่ดี
แล้วก็ห่างเหินไปนิดนึง
อืม
นะครับ
กับฟางตายอ่ะ
สุดท้ายนี้ นะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ฟื้นมาได้ขนาด
และสิ่งที่ท่านเคารพนับถือ
กินกับฟางตายอ่ะทุกวันอ่ะมาทำงาน
นะครับ จงดลบันดาลคุ้มครองให้ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ ทุกท่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากภยันตรายทั้งปวง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับ ขอบารมีของหลวงพ่อเบ้งอินทโชโตซึ่ง เป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวตำบลมาบไพ จงคุ้มครองให้ท่านนะครับมีความสุขความเจริญ หากท่าน จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในค่ำคืนนี้ ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอสวัสดีและขอขอบคุณครับ
เสียงตบมือเป็นกำลังใจ
ให้แก่ท่านปลัดนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบดอกไม้แด่ผู้เกษียณนะคะและร้องเพลง ขอเรียนเชิญเลยนะคะ